ลังใจนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ทุกทีก็สวัสดีคุณทวีธนวงศานะครับขอบคุณมากมากเลยนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณทุกกำลังน้ำใจเอื้อเฟื้อ หนุ่มเรือไม่อยากจากไกล ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณหันษาพาเพลินกำลังรับชมคุณหันษาสวัสดีค่ะสวัสดีเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะผม ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณยามค่ำสวรรค์ดาปันดีขอบคุณมากครับผมพี่การ วันนี้ก็ สวัสดีครับคุณสมศรีครับขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับสวัสดี เอาเพลงนี้อีกสักเพลงนะครับ วันนี้ไลฟ์สดที่บ้านสไตล์น้องหล่อครับจะดึกหน่อย <laughs> นะถ้าอยู่โรงงานก็ประมาณทุ่ม ทีนะวันนี้ <laughs> ไม่นอนทีนะวันนี้ ไม่ยอมนอนครับวันนี้ นอนแล้วก็ตื่น <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะผมเข้ามากระทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะผมนี่นะครับผม <laughs> ลูกใจนะไม่ได้ดังใจพูดไปเลยขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับสวัสดี FC นิติพงษ์ปลื้มใจนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากๆเลย พอเสียแล้วเจ้าก็ซ้ำ สุดเจ็บ จำขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม เราก็สาธุนะครับขอบคุณมากขอโทษขออภัยนะคุณพี่นาคครับผม <laughs> นาคสายโทนะครับสวัสดีทักทายครับอ๋อที่ อ่านนามสกุลพีทอ่านนามสกุลพีทนะครับผม น้องมาเจอกับ ปริยวันสวัสดีครับพี่นางสวัสดีครับพี่นาง <laughs> พี่นางส่งเสริมนะครับขอบคุณมากครับผมขอเดินทางกลับด้วยสวัสดิภาพนะครับผมขอบคุณมากคนของแก่ใจก็ขึ้นไปแล้วนะครับขอบคุณมากครับผม <laughs> พี่หนูพี่เจกับคนของแก่ใจรักน้องรักน้องนี่เสมอนะ คุณพี่ กฎจมนวันก็หนูพี่จีสวัสดีค่ะคุณหนูสวัสดีคุณหนูนะครับพี่บัวบานคงว่าก็กฎจมนวันขอให้ <laughs> ขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะผมคุณพี่ก็เดี๋ยว กฎจมนวันก็สวัสดีคุณบัวผันผมคงว่านะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะผมเข้ามากระทักทายเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะผมนี่นะครับผม <laughs> ลูกใจนะไม่ได้ดังบุญตาที่ได้มา ปากน้ำโพ พบน้องคนโกร คุณพี่ปริยามันนะครับจ้าสวัสดีจ้าน้องมันเจิดขอบคุณมากครับผมน้องมันเจิดคนสวยนะขอบคุณมากครับผม <laughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่หนูพี่จี๊ดนะครับกำลังรับชมขอบคุณพี่ชายคนหล่อนะครับขอบคุณมากครับผม คุณ <laughs> เมืองคุณแผนทั่วทุกแดนกระชอน ตำนานรักสอนเอา พี่เป็นหนุ่ม นอนกุม แดดเดียว ไรคู่ดาวเรือผิวกรานดาบลม ระทมระทมระ ขอโทษครับขอโทษนะขอโทษนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะผม ก็สนุกสนานเฮฮากันไปนะผม ไอ้หนุ่มวังทองลงมองสาวเมืองพิจิตร บอกมากินกล้วยกับผมไหมครับเนี่ย กินกล้วยกับผมไหมครับ สวัสดีครับผมสวัสดียาคา หนาวพี่ก็หนาวไม่น้อย ไม่ได้ พี่การมณีศรีก็สวัสดีทุกคนรอบห้องครับขอบคุณมากผม คนใจดำอะไรสดอยู่ครับลูก ไอ้แม่ไปพาไปเล่นไป ขอกราบขอบคุณ ถึงยามยากจน เกียรติคนจูบซ้ำ ลอยพอไปแล้วครับผม พักเหนื่อยพักเหนื่อย ครับผม เมืองคุณแผนทั่วทุกแดนกระชอน ตำนานเสือย่อมคู่ป่า ดาวคู่ฟ้าหินผาคู่กับ โอ้ดวงใจ รักง่ายถ่ายที่กับเจ้าของครับผมโอ้ ไปซื้อถุงมือใหม่ถ่ายรูปกับเจ้าของอ๋อถ้าพอ ก็จำโปรไฟล์เสียงหัวเราะเจ้าฮ่า คู่แฟนเพลงพูดคุยกับน้องหล่อนะครับผมเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะขอบคุณมากครับผม สวัสดีทุกท่านรอบห้องครับขอบคุณมากครับผมพี่การมณีศรีก็ขอตัวก่อนนะครับราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะครับผมบ๊ายบายขอบคุณมากครับ เปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่จำไม่ได้เลยนะนโม FC นโมนะครับผมจิรายุทธนะจิรายุทธ นับว่าเป็นบุญของน้อง มาพบพี่ที่ทักน้องก่อน โอพญาท่องเรือไปค้าขาย เดินทางมาหลายร้อยกิโลขอบคุณมากๆครับผม เดี๋ยวเอา เพลงนี้ให้ คุณตุ๊กติ๊กสักเพลงนะครับผม ขอบคุณมากๆครับหัวเราะไก่หัวดังๆขอบคุณมากครับหัวเราะน้องหล่อเลยนะ <laughs> คุณพี่ว่าไปสาธุวัฒนาก็ สวัสดีครับคุณล้อสวัสดีอยู่ พี่ทนอดสู้ เฝ้าดูเจ้าลุง สวมเพชรวง <laughs> ขอบคุณมากครับคุณแม่อุ้ยนะครับขอบคุณมากครับผม อดสู้ เฝ้าดูเจ้าลุง สวมเพชรวงใหญ่ อยู่ในผู้โบใส่เสื้อสีไพร คุณที่ประภาส่งเสริมก็ ส่งกำลังใจรอบดึกจ้าขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเช่นเดียวกันนะครับผมคุณสายสมรก็กำลังใจให้ครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกกำลังใจลินจ้าก็แวะมาส่งพลังบวกมีความสุขจ้าขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม ความรักหมายมุ่ง สู่ใจน้อง อยู่นี่ครับกำลังเล่นรถแมคโครอยู่ครับลูก <laughs> เดี๋ยวต้องรอกันอยู่กระทุ่มแบนครับอยู่กระทุ่มแบนครับคุณพี่มันเนมาสิงห์สวัสดีครับคุณสมศรีขอบคุณมากครับผม ครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยจะลงไม่ได้ครับ <laughs> ดีเช่นเดียวกันครับขอบคุณมากครับผมคุณต่อไปก็แวะมาฟังเพลงจ้าขอบคุณมากครับผมคุณต่อไปก็ ทักทายมา ชั่วโมง5 นาทีนะขอบคุณมากครับผม คุณขอให้ใจพี่นางฝันดีมีความสุขค่ะขอบคุณมากครับผม ชั่วโมง5 นาทีนะขอบคุณมากครับผม คุณขอให้ใจพี่นางฝันดีมีความสุขค่ะขอบคุณมากครับผม ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามน้องมันเจิดนะน้องมันเจิดด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมที่เข้ามาเปลี่ยนกำลังใจน้องหล่อนะครับผมที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็จะว่ากันนะครับผมเดี๋ยวน้องหล่อก็ไปตอบไม่ว่า
你要别听讲，那一个突然就是。
ลืมสัญญาของชายชาวดิน โอ้ดวงใจ รักง่ายถ่ายที่ ไรอ้อยแห่งเช้า พระเจ้าไม่อยู่ พี่ทนประตูห้องเช่า มีรองเท้าสองคู่เคียงกัน คนของใจกันหนูพี่ครับฝันดีขอบคุณมากครับผมพี่ก้านวันนี้ก็ สวัสดีครับ คุณสมศรีครับขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ สวัสดี ขอปิดไมค์นะครับขอปิดไมค์สักแป๊บนะครับผม แม่สาวเพชรรักพี่ อย่าหนี ล้างมีชายแนบในห้องนอน คุณพี่ปริยาวันก็สวัสดีทุกคนนะคะขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากๆเลยครับขอบ นะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากมากๆครับผม จู